ครับวันนี้จะพามาดูครัวเรือนต้นแบบของพ่ออุดรแก้วคำมูลที่อยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 1 บ้านกองก๋อย อำเภอสบเมยตำบลกองก๋อยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งเป็นการปลูกพืชในครัวเรือนนะครับตามที่พ่อดอนนี้ได้มีการปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็มีการทำการเกษตร ผสมผสานในบ้าน มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ด้วยครบวงจรเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับจะพาไปดูดอนแก้วคำมูลว่า ในพื้นที่ในรอบบริเวณบ้านนี้ว่า พ่ออุดรเนี่ยจะทำอะไรบ้างนะครับและตามไปดูเลยนะครับ โอ้กำลังเก็บมะนาวพอดีเลย โอ้ดกมากเลยมะนาว อันนี้เอาไปขายด้วยนะครับนี่หรือว่าเอาไปแจกพี่แจกน้องด้วย โอ้มะนาวดกมาก มะนาวปลอดสาร
ครัวเรือนของพ่ออุดร แก้วคำมูล ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก โดยการปลูกพืชเศรษฐกิจแล้วยังปลูกพืชผักสวนครัวควบคู่กันไป ในรอบบริเวณบ้าน บนเนื้อที่1 ไร่เศษได้มีการปรับ หรือจัดแบ่งพื้นที่ภายในบริเวณบ้าน เพื่อปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ และไม้ยืนต้น โดยเน้นการปลูกที่หลากหลายเพื่อให้มีผลผลิตที่สามารถกินได้ตลอดทั้งปี ครัวเรือนสามารถลดรายจ่ายจากการซื้ออาหารมาบริโภคได้ รวมทั้งมีการแบ่งปันเพื่อนบ้าน และนำมาขายเพื่อเพิ่มรายได้อีกด้วย ผลผลิตภายในแปลงและรอบบริเวณประกอบไปด้วย การขุดบ่อเลี้ยงปลา แปลงพืชผักสวนครัวที่หลากหลาย นับเป็นตัวอย่างการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกับนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชน รวมทั้งการขยายผลแบ่งปันองค์ความรู้ต่างๆ ต่อคนในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง โดยการทำเป็นตัวอย่างเพื่อสร้างพลังและการต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เน้นการพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่การปฏิบัติจนกลายเป็นวิถีลดรายจ่ายในครัวเรือนหากแม้ว่าเกิดวิกฤตทางอาหารครัวเรือน ยังสามารถพึ่งตนเองได้ และยังสามารถแบ่งปันให้กับคนชุมชน เป็นการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน เพิ่มรายได้จากการปลูกพืชผักสวนครัวที่มีการปลูกหมุนเวียนตลอดทั้งปี นอกจากการปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์ไว้กินและขายเพื่อเพิ่มรายได้อีกทาง เช่นเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นบ้าน เลี้ยงปลาเป็นต้น เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนสู่ชุมชนที่ยั่งยืนมั่นคง ทางอาหารต่อไป
พืชผักสวนครัวปลูกไว้ที่บ้าน มีผักกาดมีผัก ทุกอย่าง มีต้นไม้เป็นต้นมีต้นหอม มีหลายอย่าง ปลูกไว้กินภายในครอบครัวในบ้าน เหลือกินก็ที่แจกน้องจากนั้นก็มันมีนักก็ขายบ้าง ปลูกมาก็เมินละหลายปีปลอดสารพิษ พ่นตังบนก็ใช้ชีวภาพใช้น้ำหมักชีวภาพสารไล่แมลง ฮอร์โมนขายฮอร์โมน บำรุงดอกบำรุงต้น จาก พืช จากผลไม้สุก ของพรสองของพัฒนาที่ดินมาหมักเป็นน้ำหมักมาสีพ่นทางปลาย ส่วนปุ๋ยหมักปุ๋ยนี่ก็เอาใส่ทางดิน ถ้าเขาจะปลูกแบบเคมีมันก็จะได้ปีสองปีอันนี้ปลูกมาจนจำพ่อก็ได้แล้วก็มันกี่ปีเมื่อแล้ว ปลูกไปเรื่อยๆ เสี่ยงก็ ใส่ปุ๋ยหมักเพิ่ม ปลูกแต่ไม้ พ่นฮอร์โมน
ครับนี่คือเป็นครัวเรือนต้นแบบในการปลูกพืชผักสวนครัวที่นำมาประกอบอาหารในบ้านของตัวเองแล้วก็เหลือนั้นก็ขายนะครับมีรายได้เข้ามาเพื่อจุนเจือก็ถือว่าเป็นครัวเรือนที่เป็นต้นแบบในการปลูกพืชผักสวนครัว รั้วกินได้นะครับมีหลายชนิดนะครับมีหลายชนิด ที่ได้ มาดูวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ครัวเรือนต้นแบบไปนั้นจะเป็นครัวเรือนไหนนั้นก็ติดตามนะครับติดตามครัวเรือนต้นแบบ ต่อไปนะครับสำหรับครัวเรือนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อดอน แก้วขมูลเป็นอย่างมากนะครับที่ ให้ความรู้แล้วก็เผยแผ่ วิธีการแล้วก็พืชผักสวนครัวในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ